สวัสดีค่ะทุกคน งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 65 นะคะ ก็เข้านะคะงวดนี้ ใบตารางทักษะแล้วก็ใบตารางเดินดีนะคะ อันนี้เราจะมาดูใบตารางทักษะกำลังวันก่อนนะคะ ในใบตารางก็นี่จะเข้านะคะ ตัวเด่นที่ทำได้ก็คือ 5 กับ 7 นะคะ เข้า 5 นะคะ แล้วก็จับคู่กันได้ 5 8 นะคะ วินก็ได้นะคะ วินกันได้ 8 5 5 8 นะคะ จับคู่วินเอานะจ๊ะ แล้วที่จับคู่สำเร็จให้มี 58 นะคะ แล้วก็ 69 นะคะ ก็เข้าบนล่างเลยนะคะ งวดนี้ แล้วก็มีเลขที่ชอบส่วนตัวนะคะ ก็คือ 69 ก็เข้านะคะ แล้วก็ไปชนกับตัวจับคู่ด้วย ก็เข้า 69 ตรงนะคะ ชนกันก็วันนี้ใบตารางทักษะกำลังวันนะคะ ก็เข้าบนล่าง 58 กับ 9669 เลยนะคะ แล้วเราก็มาดูใบตารางเดินดีนะคะอันนี้คือตารางเดินดีที่เราใช้ก็คืออันนี้สิ้นปีแล้วนะคะ มีทั้งหมด 24 งวดนะคะ เข้า 22 งวดก็คืองวดนี้เป็นงวดที่ 22 นะคะ ผิดไป 2 งวดนะคะแต่งวดนี้ก็เข้า 3 ตัวบนแตกค่ะ 1 9 6 นะคะ แล้วก็ 9 6 นะคะ 2 ตัว 3 ตัวเลยจ้า งวดนี้ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ผู้โชคดีที่ติดตามนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะที่ถูกรางวัล แล้วก็งวดนี้เราก็จะไปดูกันเลยค่ะ ไปงวดวันที่ 17 งวดต่อไปเลย 17 มกราคม เขียนพ.ศ.ผิด 17 มกราคม 66 นะคะตัวเอง 2566 นะคะ คือปีหน้าเขียนพ.ศ.ผิดก็ 66 นะคะ 17 มกราคม 66 นะคะ ก็มี 0 4 2 3 8 9 นะคะ ไปจับวินกันเอานะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีจ้า ส่วนใบทักษะกำลังวันก็รอลงให้อีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ